วิธีการติดตั้ง Driver เครื่องพิมพ์นะครับ Xprinter รุ่น XP 350B ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องพิมพ์สติกเกอร์นะครับ ตัวเล็กหน้ากว้าง 3 นิ้ว โอเค เริ่มจากการลง Driver เนี่ย เราจะต้อง ขั้นแรกเลยเนี่ยก็เสียบปลั๊กไฟ เสียบสาย USB ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ด้านหลังเครื่องเนี่ยก็จะมีปลั๊กไฟตัวนี้นะครับ เอาไปเสียบปลั๊กไฟ ตัวนี้เป็นสาย USB นะครับ สาย USB จะมี 2 ฝั่ง ฝั่งนี้เสียบเข้าเครื่องพิมพ์แบบนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่ง แบนๆเนี่ยเราเอาเสียบเข้าคอมพิวเตอร์ไปเลยนะครับ ที่เราจะใช้งาน เสียบเข้าคอมไป อันนี้ปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ตอนแรกก็ปิดไว้ก่อนจนกว่าเราจะทำอะไรให้เสร็จนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะต้องเอากระดาษสติกเกอร์เนี่ยใส่เข้าไปในเครื่องก่อน ด้านข้างจะมีปุ่มเปิดฝานะครับ เรากดเปิดฝาให้เรียบร้อย อันนี้หน้าตาข้างในมันนะครับ ตัวเครื่องจะมีแกนใส่สติกเกอร์มาแบบนี้นะครับ แกนใหญ่เลย มันจะมีตัวที่บีบ ไอตัวกลมๆเนี่ยให้ใส่ด้านขวานะฮะ แล้วสติกเกอร์เราใส่ด้านซ้ายมือแบบนี้ปุ๊บนะครับ แล้วก็ไปวางในช่องไกด์ล็อกของมัน เพราะว่า ตัวล็อกเนี่ยด้านซ้ายมันขยับไม่ได้นะครับ ขยับด้านขวาอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเราต้องเอาชิดซ้ายไว้เป็นหลัก เราเอาไอ้กลมๆเนี่ยอัดสติกเกอร์ให้มันติดข้างซ้ายไว้ให้เยอะที่สุดเลยนะครับ ติดให้แน่นเลยแบบนี้ เสร็จแล้วก็สอดสติกเกอร์เข้าไปในไกด์ล็อกของมันนะครับ เนี่ยไกด์ล็อกด้านขวานะจะวิ่งไปวิ่งมาได้นะครับ เราขยับให้มันมา นี่ให้มันล็อกแบบนี้นะครับ เวลาพิมพ์มันจะได้ไม่ดิ้นไปดิ้นมานะฮะ โอเค ใบแรกอ่ะดึงให้มันมาหน้าเครื่องนิดๆนะครับ เดี๋ยวมันจะหดเข้าไปเอง โอเค แล้วก็จัดความเรียบร้อยให้เรียบร้อยนะครับ นี่ ให้มันเป็นแบบนี้นะครับ พอเป็นแบบนี้แล้วดูความเรียบร้อยโอเคดีเนี่ย เราก็ปิดฝาได้เลยครับ พอปิดฝาแล้วเปิดเครื่องครับ เวลาเปิดเครื่องเนี่ยจะเจอไฟขึ้นที่หน้าจอแบบที่ตัวเครื่องนะ ต้องไม่มีไฟ error ขึ้นนะครับ ถ้าใครเปิดเครื่องแล้วไฟ error กระพริบเนี่ยแสดงว่าใส่สติกเกอร์ไม่ถูกนะครับ เครื่องหาสติกเกอร์ไม่เจอ ก็ให้ไปใส่สติกเกอร์ใหม่อีกทีนึงนะครับ ลองขยับดูที่ถูกต้องต้องเป็นแบบนี้นะครับ ไฟออนไลน์ขึ้นดวงเดียวแบบนี้ โอเค เครื่องพร้อมใช้งานแล้ว ขั้นตอนต่อไปไปที่คอมพิวเตอร์ของเราครับ ก็จะมีไฟล์ driver ให้นะครับ แบบนี้ เปิดไฟล์ driver ขึ้นมาเลยครับ ตัว Xprinter เนี่ย driver เขาจะใช้ของ Binder นะครับ กด ยืนยันก่อน I accept นะครับ แล้วก็ next อันนี้ก็ next ครับ ตัวนี้ มันจะถามว่าจะ run driver แล้วก็ให้ read installation guide ไหม คือเราไม่อ่านนะครับ เราไม่ต้องติ๊กอันล่างก็ได้ ติ๊กอันบนอย่างเดียว กด finish เลย รอสักครู่มันจะเลือกว่าให้ทำอะไรแล้วกดติดตั้ง Driver เครื่องพิมพ์ครับ แล้วก็กด next ครับ เครื่องพิมพ์เป็นรุ่นนี้กด next ครับ ถามว่าจะแชร์กันไหมครับ ผมไม่แชร์ใครผมก็เลือกอันบนไปอย่างนี้ ใครอยากจะแชร์ก็เลือกอันล่างนะฮะไม่แชร์ก็เลือกอันบน แล้วกด finish แล้วก็เครื่องมันจะทำการลงสักครู่หนึ่งนะครับ นี่แค่นี้ก็เรียบร้อย เครื่องพิมพ์ได้รับการติดตั้งแล้วนะครับ ก็กดปิดไปเลย โอเค ตอนนี้ลง Driver เรียบร้อย เดี๋ยวจะ test print นะครับ โดยการเข้าไปที่ Control Panel เลือก Device and Printer ก็จะเจอเครื่องพิมพ์ Xprinter XP 350 ติดตั้งอยู่แบบนี้นะครับ ลอง test พิมพ์โดยการคลิกขวานะครับ ที่เครื่องพิมพ์ตัวนี้เลือก Printer Property ครับนี่ให้ไปแถบแรกนะครับ ที่เขียนว่า General เนี่ย มันจะมี Print Test Page อยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูที่หน้าเครื่อง เรากด Print Test Page ทีนึงนะ ผมกด Print Test Page ปุ๊บ นี่มันจะต้องพิมพ์ออกมาแบบนี้นะครับ แบบนี้คือพิมพ์ออกแล้ว เรื่องตรงดวงสติกเกอร์เนี่ยเดี๋ยวเราจะตั้งกันอีกทีหนึ่งนะครับ เราต้องลง driver แล้วก็ให้มันพิมพ์ออกแบบนี้ก่อนนะครับ อันนี้คือพร้อมใช้งานแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะตั้งไซส์สติกเกอร์ว่าใช้ไซส์อะไรเพื่อที่จะพิมพ์ให้ได้นะครับ แล้วก็พิมพ์ออกจบจากโปรแกรม Bartender นะครับ วิธีการลง driver ก็จบคราวนี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ